เอาแล้วครับผม รังใหญ่ครับแก่แล้วด้วย วุด น้ำอีหลี บลักกักบปิตาแต่น้ำบลักกัก ก็จะครา เฮ้ย โอ้ย น้ำฉีก สวัสดีครับผม ชื่นชอบ Channel ครับผม คือเก่าครับ ออกแล้วครับผม วันหยุด ออกแล้วหาผึ้งหามิมครับผม เจอแล้วครับมิมรังแรกครับผม เจอรังแรกแล้ว ไปดูรังมิมครับผม ไป นี่ครับรังมิมครับผม รังแรก เหมือนหัวน้ำจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอเคครับ เดี๋ยวตัดเลยครับผม สักครู่ โอเคครับผม ตัดกันเลย ลุย ลุยเลย อยู่กิ่งไม้ผุผุ อยู่ยังไงกิ่งไม้ผุผุ เรียบร้อย เบาบองเลย น้ำหวานโบมี ได้มาแล้วครับผม รังแรก เบาบองเลยครับบ่มีน้ำหวานเลย โอ้ยเนาะ ไปครับหารังต่อไปครับผม เจออีกแล้วครับหนึ่งรัง เดี๋ยวซูมให้ดูครับผม อาจจะมืดๆครับผม อยู่กลางจอเลยครับผม แต่เหมือนจะเป็นมิมใหม่ครับผม โอเคครับปล่อยไว้ก่อนครับผม หารังต่อไปดีกว่า เจออีกแล้วครับผม อยู่ข้างทางนะครับ อยู่บนต้นสนครับผม อู้รังมันเริ่มเลยครับผม ตกใจนึกว่าผึ้ง นู่นครับดำๆเดี๋ยวซูมให้ดูครับผม นู่นนะครับโอ้โห รังใหญ่เลยครับหัวน้ำอุ้มๆอ๋อ รักกักแน่งานนี้หัวน้ำโอเคครับเดี๋ยวขึ้นไปตัดครับผมรอสักครู่ แล้วครับผม โอ้รังมันโล่เลยหัวน้ำมันลักกัก <laughs> หัวน้ำใหญ่ครับ แต่เหมือนจะฟอ โอเคครับ เจอแล้วครับหนึ่งรังครับผมอยู่บนกอไผ่ครับผมไปดูรังมิ้มครับผม นั่นแหละครับรังมิ้มครับผม รังแก่อีกแล้วครับ โอ้ยรังแก่รังใหญ่เลยครับแต่รังแก่ ไปเดี๋ยวไปลุ้นหัวน้ำกันครับผมสักครู่ ไปครับลุย ลุยเลยเดี๋ยวลงมาให้ดู ได้มาแล้วครับผม หัวน้ำใหญ่นะครับเนี่ยแต่เสียดายนะครับว่ามันแก่ครับ เราเจอช้าไปหน่อยครับผมแต่ยังพอมีน้ำหวานอยู่ครับผมรังผมไม่ได้ลงมานะครับผมรังทิ้งไปเลยครับเพราะมันแก่มากเลย โอเคครับตามหารังต่อไปนะครับผม เจออีกรังแล้วครับผม นู่นเลยครับผม เจอแต่รังร้างครับผมวันนี้เจอแต่รังแก่ สี่รังละรังที่สี่ครับผมรังก็แก่อีกแล้ว โอเคครับเดี๋ยวขึ้นไปดูหัวน้ำกันครับผมลุ้นหัวน้ำครับ ได้มาแล้วครับผมรังที่สี่ เจอแต่รังแบบนี้ทั้งนั้นนะครับผมรังล้าง รังล้างมาเลยแต่หัวน้ำก็พอมีครับผม รังนี้แปลกครับตั้งแต่ผมตีมิ้มมาเพิ่งจะเห็น ว่ามิ้ม หยอดน้ำใส่รังครับผม ในกล้องอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับอาจจะมองไม่เห็น เนี่ยครับ มีน้ำในรังเลย โอเคครับเดินทางกันต่อครับผม ตอนนี้เจอรังที่ แต่แล้วก่อนกี่รังแล้ว สาม สี่ ห้า อันนี้เจอรังที่ 6 แล้วครับผม น่าจะเป็นรังที่ 6 เห็นแล้วครับผม อยู่โล่งๆ เลยครับผม ไปครับ เดี๋ยวไปดูรังกันครับผม หัวน้ำอุ้มๆ แล้วครับผม สักครู่ นี่เลยรังที่ 6 อยู่โล่งๆ เลยครับ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆ นี่ครับผม อยู่โล่งๆ เลยครับ ขี่รถผ่านมามองลงมาเห็นเลยครับ อันนี้หมายอยู่ข้างคลองครับผม หมายข้างคลอง โอเคครับ เดี๋ยวตัดเลยครับ รอสักครู่ ตัดกันเลย หัวน้ำสวยๆ แต่ไม่ปิดตา ตัดกันเลย ตัดกันเลย รังที่ 6 โอ้ โอ้ย งามงามงาม โอ้ แล้วครับ โอ้ หัวน้ำ น้ำบลักกัก หัวน้ำสวยๆ เลยครับผม โอ้ย รังก็สวย วุด น้ำอีหลี บลักกัก บ่ปิดตาแต่น้ำบลักกัก ใช้ธูปนะครับผมในการรมควัน ห้าดอกไปเลย ไปครับผม หารังต่อไปกันดีกว่า เจออีกรังแล้วครับผม รังที่ 7 อยู่ใกล้ๆ รังตะกี้ ห่างกันประมาณ 15 เมตรครับผม โอ้ ดูหัวน้ำ โอ้ รังก็สวย หัวน้ำก็งาม โอ้ย หัวน้ำบ่ปิดตาครับ เต็มเปรี๊ยะ โอเคครับ ตัดครับ รอสักครู่ รังสวยๆ ตัดกันเลย เกาะเด็กครา เฮ้ย โอ้ย น้ำฉีก โธ่ ตัดกิ่งไม่หมด โอ้ย น้ำฉีกซ้ำ พี่น้องเอ้ย โอ้ย ขิวดาก เบิ่ง โอ้ย นี่หัวน้ำฉีก โอ้ย งามอยู่ครับน้ำ โอ้ย ไปครับ เดินทางกันต่อครับผม เจออีกรังแล้วครับผม แต่เป็นมิ้มใหม่ครับ โห น่าเสียดายนะครับ นี่ มิ้มใหม่ครับผม น่าจะเกาะได้ประมาณวันมั้ง โอเคครับ ไปหารังต่อไปดีกว่าครับ เสียดาย <laughs> มิ้มใหม่ โอเคครับผม จบคลิปครับผม อันนี้ก็ได้เวลาพอสมควรแล้วครับผม ตอนนี้ก็บ่าย 2 กว่าแล้วครับผม สรุปนะครับ วันนี้ได้เจอรังมิ้มไปทั้งหมดแปดรังนะครับผม แต่ได้มาแค่หกรัง ส่วนอีกสองรังนั้นเป็นมิ้มอ่อนอยู่ครับผม มิ้มใหม่ แต่มิ้มที่ได้มาวันนี้ครับ เจอแต่รังแก่ครับ เจอรังแก่ไปสามรัง แล้วก็รังที่พอจะโอเคอยู่ก็สามรังนะครับผม โอเคครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ